เทศบาลเมืองราชบุรีเตรียมจัดงานลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองราชบุรี นางสมานันท์เหล่าวณิชวิสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี จัดแถลงข่าวการจัดงานลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ณ บริเวณด้านหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติราชบุรี และถนนวรเดชตลอดทั้งสายนางสมนันท์เหล่าวณิชวิสิทธิ์กล่าวว่าการจัดงานลอยกระทงราชบุรีปีนี้ เทศบาลเมืองราชบุรีได้ร่วมกับจังหวัดราชบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี และวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรีร่วมกันจัดงานขึ้น เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยให้คงอยู่สืบไป นอกจากนี้นะคะยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในจังหวัดราชบุรีอีกด้วยสำหรับกิจกรรมภายในงานนะคะประกอบไปด้วย การร้องเพลงไทยลูกทุ่ง การประกวดหนูน้อยนพมาศ การประกวดนางนพมาศ การประกวดกระทงดอกไม้สด และการจัดขบวนแห่กระทงใหญ่ของชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองราชบุรี ส่วนผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆได้ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่กองการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรี โทร ศูนย์ สาม สอง สาม สาม เจ็ด หก เจ็ด สี่
ได้ แล้วก็เพราะว่าเดิมเนี่ย พื้นที่ที่ทางเทศบาลได้กำหนดเอาไว้ทุกปีที่ผ่านมา ก็คือด้านติดกับป่าไม้ ที่จำหน่ายนะคะ ก็ยังอยู่ที่เดิม แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเดิม ในส่วนที่เดิมตรงนี้เนี่ยเล็กซึ่งมีการประกวดก็เช่นกันนะคะ เราเคยกำหนดเอาพัฒนา ซึ่งมีป้ายเขื่อนแล้วก็ป้ายวิสัยทัศน์ของทางเทศบาล แต่ในปีนี้เนี่ย ทางตำรวจมาขอขายกระทง ซึ่งทุกปีเนี่ย